ก็สวัสดีครับผม GoDJiLa วันนี้ผมก็จะมาแกล้งคนดู ไม่ใช่แกล้งคนดูดิ แกล้งเชื้อโรค ด้วยเสียงผู้หญิงแบบนี้ ขออนุญาตเปิดไมค์แป๊บ
โหลโหลโหล เป็นเสียงผู้หญิง <coughs> เออ มันจะเนียนไหมนะ น่าจะเนียนแหละ ไอ้ตา
ตานี้คนทักตาหยกมาเพียบ
My arrow knows everything.
ผม
เราจะไม่ยิงเลยนะ
Let's make peace. Just for
เราจะไม่ยิงนะ เราจะไม่ยิงเลย
ไปไหนไปไหน
แกงเขาอีกละรอบ
พี่นำเลยค่ะ
แอดมินเลยก็ได้
แอดมินดีพี่ชาย
หัวเราะเข้าใจอีกอีก ยิงบอทให้รั่วไป
มันไม่ได้ ฮัลโหลพี่ได้ยินไหมคะ
น่าจะได้เมเกลอะไรนะเมเมเกลหรือเม
ยิงให้ดังๆเลย
อะไรนะ ชื่อชื่อยากมากเลยมิเกลเออ
มิเกลค่ะ มิเกลค่ะ
มิเกลมิเกลน่าจะได้แบกแหละ
ทำไมพี่พี่พี่รู้ได้ไงคะ โอเค อันนี้ผม
โชว์แบกเขาเลย
ไม่ได้เปิดไมค์
แรงสูงสุดเลยในตี้
ใช่ผมไม่เลยดีแต่ยุกอะเราต้องมาหาไอดีที่แบบ ไกลๆเลยอะแล้วมาเล่นกับพวกเขาอะ
คุณมิเกลไปเปิดเซฟเลยครับ
โอเคค่ะ
อุตะมิเกลลน
บอสมีบอสไม่งจะเอากูอีกปะเนี่ย
เราต้อง <coughs> ตายบอสปะ ตายบอสปะ
เปสะบัดให้เปิดเซฟอีกโอลงทุน หนุ่มแบกไปอีก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเห็ดโอ๊ย
แอด ดี เอ็ม คูณสมิงดีจ้า
มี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 
หวัดดีนะคะ
คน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  มันมาแล้วมันมาแล้ว
แอดอาชิอาชิสวัสดีครับชิชิ
Someone's in trouble.
อ่าสองตัวค่ะ แฮกคอสองตัวเลย
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
หมดแล้ว
ไม่ลืมตัว หมดแล้ว หมดแล้วค่ะ
มิเกลคนเดียวหมดตี้อ่ะ
<coughs> มันบอดค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องแตก
มันบอดค่ะ
ไม่บอดแล้วยิงคมขนาดเนี้ย
คุณเหนื่อยว่ะ
สวยสวยสวย
มันบอดเนี่ย เห็นไหมมันบอด ไม่ธรรมดา
มันมาเซตหนูครับโอ้โหคนมิคุณคุณมิเกลสุดยอดมากเลย
ไม่ดีน่ะ ลูกมิเกล จะมีเฉลยไหมนิ
บ่อยไว้เดี๋ยวเดี๋ยวลง ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นบอทมันยิงตายง่ายไป แล้วปืนมาใช้ห้าสิบห้าเนี่ย
ไม่เฉลยให้รั่วไป
แล้วพี่ศกเล็ก stream วันไหนบ้างเหรอ
ถ้าเขามาเห็นไลฟ์ห้าร้อยห้าสิบห้า
stream ใน TikTok ครับ
เออวันไหนบ้างคะ
ตอนนี้ก็ stream ครับ stream ทุกวันครับ
ตอนอ่ะสวัสดีคนดู stream อยู่เหรอคะ
ไอเสียงเสียงมันไม่ออกครับ อ๋อ ถ้าคุยในเกมมันออกอยู่ ถ้าถ้าคุยในเกมมันออกอยู่
เสียงอ่อยมากพ่อ
เออ อ่าเสือน่ะได้ออกคนดังด้วย
ช่องอะไรครับ เสียงแม่แน่หน้าพ่อ เข้ารอ
มัน ถ้ามันต้องพูดให้เบาลง
จะไปสับเอเอโอ้โหเหลือจะเชื่อพี่
แต่แต่ผมลองพูดปกตินะ อันนี้ผมไม่ได้เปิดไมค์คุยเขาเนี่ย เป็นไง ถ้าเสียงแบบเนี้ย มันจะดูดุดันปะ คือแบบก็ต้อง soft เสียงตัวเองลงไปหน่อยนึงอะให้มันดูแบวขึ้นน่ะ <coughs> แล้วเมื่อวานเจ็บคอ
อ่าห้าร้อยห้าสิบห้า
แล้วมึงนะ รอบนี้เราจะไม่ยิงนะ รอบนี้เราจะไม่ยิง เฮ้ย
This way.
รอบนี้เราจะไม่ยิงเลย
คราไหวไปก่อนลุงไม่ไหวละ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า แอดลุงยูลุงใจเย็น
น่าจะเหลืออีกตัว
ห้าร้อยห้าสิบห้า
What can we catch?
หวานแสบไตไม่ไหว
เออ
Um.
วันนี้เจ๊ก๊อตไปไหน
Let's have a little excitement. Something for trouble.
เออตื่นเต้นค่ะ
น่าจะมีอีกนะ
เออ เออเออเมื่อกี้มันสแกนติดเป็นนะเนี่ยไวรัลค่ะ เออ
เราจะไม่ยิงใครพูดฟ้า ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
พี่อีกคนหนึ่งชื่ออะไรอ๋อ
ชอบว่ะพี่ห้าร้อยห้าสิบห้า เจ๊
ฟี่ครับ
พี่อีกคน
ก๊อฟไม่ใส่วิกหรอครับ
อะไรนะคะ
ฟี่ครับฟอฟันสระอีไม่เอก
ฟี่โอเคค่ะ พี่ฟี่อ๋อ
ชื่อซี่
Say cheese.
อ๋อขอโทษนะ
นิดเดียวนิดเดียว
เอ้ย
สวยแล้วครับและ
ขอโทษ
ไม่เป็นไรครับ สวยแล้วครับ
เอ้ย
ไปดูช่องเขามาเม้นบอกสาวแบก
ไปกันต่อไปกันต่อ
ห้าสิบห้า โอ้ดิดดิ้งไม่ไหว
อ๋อ
ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ขอโทษนะ กระสุนหมดแม
ไม่เป็น่ไรครับ มันมันเป็นเรื่องปกติครับ มันเป็นเรื่องปกติ
เอ้า
ค่าปิดปากเพชรเม็ดหนึ่ง
มินเลยครับแอดมินเลยแอดมินเลยทีม
อย่างรั่วห้าร้อยห้าสิบห้า
ครั้งผมเหลือครั้งผมเหลือเหลือ แอดมิน
อะไรนะคะ เอ๊ะพอดีไปเข้าห้องน้ำมาค่ะ
เอาแอดมินเลยครับ
โอเคค่ะ
เอาแอดมินเลยครับ
หนูเสร็จบัตรนะ
อีเซ็ตบัตรไปเลยไปซีครับไปซีเรียส
โอเคครับ
เอ จี จี ไม่เคยซีเรียสครับกับเกม
โอเคค่ะ
แอท อาร์ บี เอ็กซ์ แมท แม็ก มีคนโดนล่อซื้อแล้ว
เล่นสนุกครับลุกนั่งสบาย
โลกนี้อยู่ยาก
ได้ค่ะ
ห้าร้อยห้าสิบห้า
They think they can beat me?
เดี๋ยวพี่จะพาเข้าซอย
That's ridiculous.
ไปไป เมื่อกี้
ขีดเวนครับจีค่ะ
คุณมิเกลเปิดเซฟเลยครับ
เอ๊ะ เปิดเซฟเปิดเซฟได้ค่ะ
อีอี
เอ๊ะ
ก็เป็นแบบนี้นะครับ ปกติก็สลับกัน ตานี้คนนี้เปิด ตาต่อไปคนนี้เปิด
ไหน ทำไมเซฟไม่เห็นมีของเลยอ่ะพี่หลอกหน
เรียบร้อยไปแล้ว
ู
โลแกน ห้าร้อยห้าสิบห้า
เอ๊ะ
ลงรถปะ
มาแล้วพี่
Who's the lucky winner?
ให้คอ สองตัว
Got him.
เกาะสองหมวกหมวกหนึ่ง
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
This is getting interesting.
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
Say cheese.
ไวไวไว
เจ๋งค่ะ
เอ้ยมาอีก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 โล่โล่โล่
ทางไหนคะ
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
Let's have a little excitement.
เราจะไม่ยิง เราจะเล่นแบบติ่มๆเล่นแบบไกลๆ
เฮ้ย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 อยู่นี่พี่
ล้มแล้วล้มแล้ว
โลมา
หนูโดนโล่อ่ะ หนูโดนโล่ ช่วยด้วย
นี่ไงวูล์ฟเวอรีนหงายปากงาง
โล่อยู่ข้างล่างค่ะ หนูโดนบอดยิง
เสียงกระท้อน
คนหรือบอทวะเนี่ยมันกระโดด
ล้ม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 หนึ่งล้มหนึ่งมีอีกมีอีกมีอีกมี
เฮ้ยคนจ๋าเลย
หนึ่งล้มหนึ่งมีอีกมีอีกมีอีกมี
Say cheese.
ไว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 
สวีดัดครับ
สุดยอดเลยค่ะ ไม่มียา ไม่มีของอะไรเลย
เปิดเอาเลยครับ คุณคุณมิเกล
น้องเมื่อวานไปไหนแล้ว
อ้าว รอบนี้เม้มเอาจริง
คุณอาชีรวยยังคุณอาชี
ยิง
นะ ตรงตรงทางลงอ่ะสไน มันเข้าห้องเหรอพี่
รู้ครับ
แต่มีตัวนอนนะข้างล่าง
น็อกหนึ่งค่ะ
สวยครับเหลือข้างบนอีกตัว
เขาน่าจะไปแล้วนะ
มีคนเปิด airdrop ไปแล้วอ่ะ
แสดงว่าออกไปเมเจอร์พวกเนี้ย
ก็อตซีคลาย
นั่งอยู่ค่ะ
นี่ไง
น็อก น็อกหนึ่งค่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ลงจอดรถ
ก็แต่ก็
สแกนให้หน่อยได้ไหมคะ
วิ่งออกมาแล้ว
หมดค่ะ
โอ้โห ของแท้ว่ะ
ตึงจัด
ยิงเกือบหมดแม็กไอ้เหี้ยไม่ร่วง
เราต้องเรียนต่อไปนะคนดู เราจะไปเฉลย พวกพี่ๆมาเก็บของได้นะคะแบ่งแบ่ง
เมียด่าก็ให้ด่าเล่นกับมิเกลคืออนาคตร่ำรวย
แบ่งแบ่งแบ่งด้วย แบ่งด้วยกันได้นะคะ โอ้ย
เอาก่อนเลยครับ เอาก่อนเลย ใครยิงคนนั้นเอาก่อนเลย
ได้ค่ะ
ลิ้นพันกัน
มีเกาะม่วงนะ
มันพูดยากมากเลยนะ บอกให้ การที่เราจะเนียนเนียนแบบเนี้ย มาเอาตรงนี้ได้เลยนะ คะ
Hurry up. Take what you need.
มาเอาตรงหนูได้เลย หนูอิ่มแล้ว
This might come in handy.
หนูได้มาล้านสามแล้ว
โอ้โหโอเคครับ
กูเนี่ย
เราไปดู
สาวเล่นเก่ง
เก่ง
ดูดู ดูในช่องของเขานะ
เก่งเกินอ่ะ ถ้างั้นปืนบอกนี้ผมเอาแล้วพี่
เอาเลยครับเอา
เอ็ม โฟร์ อะ
เออ
เอาเลยครับเอา
คนในเกมเขา
เสียงสะท้อนหน่อยนะ
ล้านสามหนูพอแล้วหนูอิ่ม
ไม่รู้หรอกเห็นเป็นเสียงผู้หญิงเข้าหน่อย ก็อยากปกป้องตลอดแหละ
ล้านสามเหลือจะเชื่อทีม
สาวแบกห้าสิบห้า
พวกพีพีได้เท่าไหร่แล้วว่าเอาของหนูไปได้นะ พวกพีพีได้เท่า
เอาเลยจ้า
เรามาฟังเสียงใน stream นะหนูเดี๋ยวจะไม่พูดนะ
เออกูทำอะไรเนี่ยกูต้องแบบ
ทำไมเสียงเป็นผู้หญิง
แบกเยอะเกิน
ฟังอีกช่องอย่างฮา
กำลังทำคอนเทนต์อยู่นะแกล้งแกล้งคนแชทโลกแต่ตีแรกดักดันได้เป็นสตรีมเมอร์เหมือนกัน เนี่ยพี่ซกเล็ก
แอดนูติป
ตู้ควันพี่พี่พี่ไปดูยัง
มิเกลมีงูออกมา ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ขอบคุณนะที่คนดูชอบอะไรแบบนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะครับ
แอดฮอลิก
พี่มันยังไม่ฟาร์มตู้ควัน มันน่าจะเจอเราก่อน ผมก็หกแสนเนี่ย
สตรีมเมอร์ชื่ออะไรครับ
เผื่อเจอสิ่งที่ไม่คาดคิด
เนี่ย ศพเล็ก
เสียดายเขาไม่เปิดหน้า
เอ่อ
S O K L E K
เดี๋ยวไปดึง ให้ เดี๋ยวไปดึงให้
จุกไว้
ขาขาดอีกซะล่ะ
พี่ศพเมก
เปิดเผยธาตุแท้แล้วสินะ
มีของด้วย
เดี๋ยวพี่ไปดึงให้ขาขาด
พี่ศพเมก มีของด้วย
ขาผมคิดดูดิ ขาผม
ยิงเช็คเองนะ ยิงเช็ค
ยังยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้
สรุปเขารู้ยังครับ
ดูดิเขาต้องขนาดไหนอะพี่ซุกเด็ก <laughs> กูต้องแบบโอ้ฉันมาทำอะไรที่นี่ดูดิ เฮ้ย
อาหวังโปรแม็ก
มีของแต่งปืนว่ะ
เมียด่ายับ
เตอร์
เสียดายพี่ตรงเลยเขามีมีมีแฟนมีอะไรหมดแล้วถ้าไม่มีอะ
ช่องไหนวะ
พี่ไอ้เนี่ยเนี่ย
มีหวันห้าร้อยห้าสิบห้าพี่
เห็นไหม
เฮ้ยทำไม
ซกเล็ก
เห็นไหม
คนจีนมันแต่งของลงแพงจังวะ
ชื่อช่องว่า S O K L E K ห้ามไม่บอกนะคนดูห้ามบอกนะ ถ้ามีคนดูไปเฉลยแม้แต่คนเดียวเลิกทำคอนเทนต์นี้เลยอะบอกไม่เลย
วิถ้าเราเข้าไปในเสี่ยงดีนะพี่ มันใช้ปืน คิว เจ บี อ่ะ
ไม่ไม่แบบว่าแบบมัน
ไม่ไม่
ร้อยยี่สิบห้านัดอ่ะไอ้เหี้ยไม่ไม่มันไม่ใส่แม็กสามสิบด้วยมันใส่แม็
ไม่ในคนดูคนอื่นอะไม่ใช่พี่ดัมมี่
จุไว้ไว้
กร้อยยี่สิบห้านัด เจ็ดแสนสี่ครับคุณอาชิ คือพร้อมกดเลยอ่ะไอตัวที่มันนอนอ่ะ
พี่สกเล็กพี่ฟี่มาเอาของหนูมาหนูให้พี่สกเล็กพี่ฟี่มา
คือวิ่งเข้าไปขาขาดอ่ะ
เอาเลยไม่เป็นไร
เอาของหนูมาหนูให้
เอาเลยเอาเลยเลย
ใครบอกตีปาก
เอาเลยเอาเลยเลยครับ เก็บไปเลยครับ
หนูให้จริงๆขอชดเชยเกมก่อนหน้านี้หน่อยหนูรู้สึกผิดไม่หยุดเลยขอชดเชยเกมก่อนหน้านี้หน่อย
ไม่ไม่เป็นไรเอาเลยเก็บเลยครับ เก็บเลยเก็บเลย
หนูหนูก็พี่บอกหนูว่าต้องออกเท่าๆกัน หนูออกเยอะอยู่คนเดียวเอง
ไอเอาเลยเอาเลย เอาก็เมื่อกี้มิเกล
ไม่ได้
เมื่อกี้มิเกลยิงไงมิเกลเอาเลยมันเป็นอย่างนี้แหละ
อาหวังทั้งนั้น
อ้าว ไม่เอางั้นหนูทิ้งไว้ตรงนี้แหละถ้าผู้พี่ไม่เก็บหนูก็ปล่อยปล่อยไว้ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ